ในขณะที่เบคอนคุยกับพ่อนะเบคอนก็แบบว่าน้ำตาไหลไปด้วยอ่ะโอ้โหสงสารมากเลยอ่ะ ใครเคยโดนแกล้งบ้างในชีวิตนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมีแบบว่าเคยโดนแกล้งนะโดนแกล้งจากเพื่อนๆหรือว่าเป็นคนที่ไปแกล้งเขาแบบนี้ชื่อว่า Sad Bully Story นะคะมันเป็นแบบเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งกันเอามาดูกันนะว่าเป็นยังไงมีให้เราแบบว่า speed ด้วยเหรอเนี่ยโอ้แจ่มว้าวเลยเฮ้ยตรงนี้มีร้านขายเสื้อเอาแหละไหนๆก็ไม่มีเสื้อและก็มาเอาเสื้อตรงนี้ก็ได้นะยังไงเนี่ยฟรีหรือเปล่าขอฟรีได้ไหมอุ้ยเสื้อนี้เป็นลายกบน่ารักจังอย่าบอกนะว่าต้องเสีย Robux ฮะ6 Robux งั้นเหรอไอเราก็นึกว่าฟรีเดี๋ยวนะมันกดเอาฟรีๆไม่ได้เหรอเนี่ยฮะยังไงงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรานะทุกคนไปเล่าเรื่องดีกว่านะนี่มันบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เรื่องราวที่น่าเศร้าขอให้สนุกกับเรื่องราวมันจะเศร้าหรือว่ามันจะสนุกกันแน่อะไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ไปเลยนะก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นเรื่องราว story เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่าเรื่องราวกันดีกว่ามาฉากแรกเป็นฉากที่เราเห็นเบคอนนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆโอ้ยได้เวลาไปเรียนแล้วเหรอเนี่ยดูเหมือนกับว่าเบคอนกำลังดูอะไรก็ไม่รู้ใครคือเคเดนน่ะเดี๋ยวนะเบคอนนายตื่น 7:59 หรอ ปกติเข้าเรียน 8 โมงไม่ใช่เหรอเนี่ยมีเวลาแค่1 นาทีน่าจะทันเหรออาบน้ำก็ยังไม่ได้อาบฉากต่อมาก็จะเห็นว่าอ้าวนี่เบคอนนะเอ๊ะเดี๋ยวนะเบคอนแต่งหน้ามาเรียนนี่เหรอเนี่ยสุดยอดเลยเบคอนแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิแต่งหน้ามาเรียนเนี่ยโอ้หน้าฉ่ำวาวมากเบคอนอ่ะรู้สึกว่าเบคอนนะคะเดินมาทักทายสามสาวตรงนี้นะรู้สึกว่าคนผมสั้นคนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งนะเขาบอกว่านั่นมันอะไรเนี่ยทำไมนายแต่งหน้าแบบนั้นล่ะเบคอนนายแต่งหน้าเป็นผู้หญิงเหรอส่วนคนนี้ก็แบบว่าอิ้วนูบไปที่ฉากต่อไปกันเลยอ่ะฉากต่อมานะคะอะไรอ่ะเหมือนกับว่าเบคอนเนี่ยถูกผลักลงไปนอนที่พื้นแล้วก็เธอคนนี้ชื่อว่าอาดีน่านะคะนี่คนนี้ได้ทำการผลักเบคอนส่วนเธอคนนี้ชื่อว่าอเล็กนะคะได้ทำการถ่ายรูปไว้นี่โหนอกจากจะแกล้งเขาไม่พอแล้วเนี่ยยังจะมาถ่ายรูปเขาไว้อีกฉากต่อมารู้สึกว่าเป็นคาบวิชาศิลปะแน่นอนและนี่นะทุกคนนะเบคอนของเราก็กำลังแบบว่ายืนเรียนแล้วก็ยืนวาดภาพนะแล้วสามสาวที่ทำการกลั่นแกล้งเบคอนเนี่ยก็ได้แบบว่าทำการนินทาเบคอนอะไรแบบนี้นะคะอันนี้อะไรอ่ะทำไมหน้าเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนะอเล็กปะเนี่ยเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนอ้าวอเล็กจริงด้วยเนี่ยจำเสื้อได้แต่ว่าในฉากนี้หน้าอเล็กทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเฮ้ย <laughs> ฉากต่อมาเป็นฉากสนามเด็กเล่นเอาจะบอกว่าเบคอนของเราโดนรังแกแล้วนะคะเนี่ยเบคอนพูดว่าหยุดได้แล้วหยุดกลั่นแกล้งฉันได้แล้วโอ้ยสงสารเบคอนน่ะส่วนคนนี้นะที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยชื่อว่าแอดีน่าเนี่ยก็บอกว่าไอ้เบคอนหน้าโง่อะไรแบบนี้นะคะโอ้โหทำไมแบบว่าด่ากันรุนแรงขนาดนี้ล่ะส่วนคนนี้ชื่อว่าอารีนานะคะบอกว่าฉันเกลียดมันชะมัดเลยโอ้โหรู้สึกว่าเบคอนของเรานี่คือโดนรังแกหนักมากในขณะที่เหมือนกับว่ามีฮีโร่มาช่วยนะ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะเหมือนกับว่าเธอจะมาช่วยเบคอนงั้นเหรออ่ะไปฉากต่อไปเลยฉากต่อมารู้สึกว่าเบคอนกำลังเดินกลับบ้านนะโหเบคอนคือแบบว่าน่าเศร้ามากทุกคนแล้วเบคอนก็บ่นกับตัวเองว่าฉันเกลียดโรงเรียนฉันเกลียดการกลั่นแกล้งในโรงเรียนมากโอ้จะบอกว่าพอเราเห็นหน้าเบคอนนี่คือแบบว่าเราก็เศร้าแทนเลยอะเบคอนบอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะไม่ไปโรงเรียนเอาปรากฏว่าวันนี้เบคอนของเราตัดสินใจไม่ไปโรงเรียนนะทุกคนนะรู้สึกว่านี่คือพ่อของเบคอนนะโอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันฝาแฝดปะเนี่ยเหมือนกันมากแล้วพ่อก็ถามเบคอนว่านี่ลูกลูกสนุกหรือเปล่ากับการแบบไปเรียนอะไรแบบนี้นะแล้วเบคอนก็ตอบพ่อไปว่าไม่นะไม่สนุกอ้าวแล้วใครมานั่งทับเบคอนเนี่ยในขณะที่เบคอนคุยกับพ่อนะเบคอนก็แบบว่าน้ำตาไหลไปด้วยอ่ะโอ้โหสงสารมากเลยอ่ะพ่อก็ได้ถามเบคอนไปว่าอ้าวทำไมล่ะลูกแล้วเบคอนก็บอกว่ามีคนกลั่นแกล้งเขาที่โรงเรียนแล้วทำไมหน้าเบคอนเป็นแบบนั้น <laughs> หน้าบั๊กอีกแล้วนะทุกคนแต่รู้สึกว่าพ่อของเบคอนเนี่ยบอกกับเขาว่าถ้าเกิดมีคนแกล้งเนี่ยก็ให้บอกพ่อนะลูกอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวพ่อจะช่วยมันก็เลยทำให้เบคอนเนี่ยรู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นนะคะเบคอนก็เลยแบบว่ายอมไปโรงเรียนเบคอนเนี่ยมาโรงเรียนแล้วนะแล้วเบคอนเนี่ยก็ได้มาเจอสามสาวอีกแล้วเบคอนบอกว่านี่พวกเธอ รับฉันเป็นเพื่อนได้ไหมฉันอยากอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเธอแล้วมาดูสามสาวตอบเบคอนกันนะรู้สึกว่าคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยบอกว่าอิ้วฉันไม่เป็นเพื่อนกับนายหรอกนะนายมันเป็นนูบส่วนอเล็กนี่คือแบบว่าทำหน้าอ้วกเลยจ้าดูเหมือนกับว่าสามสาวนั้นปฏิเสธกับการเป็นเพื่อนกับเบคอนนะอ่ะมาฉากต่อไปโอ้ my god รู้สึกว่าฉากต่อมานี่คือดูรุนแรงมากเลยนะรู้สึกว่าหัวหน้าแก๊งนี่อารีนานี่ก็คือบอกว่ามาพูดกับเบคอนประมาณว่ายังไงซะเธอก็ไม่รับเบคอนเข้าแก๊งหรอกนะอะไรอย่างนี้แล้วคราวนี้นะคะคนที่ชื่อว่าอารีนาเนี่ยก็ได้เอาปืนออกมาแล้วก็ยิงไปที่เบคอนเฮ้ยอารีนานี่เธอพกปืนมาโรงเรียนเหรอเดี๋ยวนะมันจะรุนแรงเกินไปหรือเปล่าฉากต่อมานะโอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เบคอนโดนยิงเหรอคือจะบอกว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันบอกว่าเบคอนตุยนะคะโหไม่ตุยได้ไงอะเลือดขนาดนี้รู้สึกว่ามีคนมาเจอเบคอนนะคะนอนตุยอยู่ตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบว่าจะมาช่วยเบคอนตอนแรกนี่แล้วเธอก็บอกประมาณว่าโอ้ my god อะไรกันเนี่ยและหลังจากนั้นเบคอนก็ลุกขึ้นมาเอ้าเบคอนไม่ตุยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเบคอนไม่ตุยอ่ะโดนยิงซะขนาดนี้ดูเหมือนกับว่าเบคอนตื่นขึ้นมาเบคอนจำไม่ได้นะว่าตัวเองโดนยิงอ่ะมันเป็นไปได้ไงครับเนี่ยแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิเอ้ารู้สึกว่าฉากนี้คุณครูนะมาแล้วผู้ใหญ่ก็ได้ถามกับเบคอนไปนะว่าใครทำอะไรเธอใครทำแบบนี้แต่รู้สึกว่าครูใหญ่นี่ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรนะทุกคนนะครูใหญ่คิดว่าแบบว่าเบคอนเนี่ยทะเลาะกับผู้หญิงคนนี้เอ้าทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครูใหญ่อ่ะมาดูฉากต่อมา ต่อมาครูใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวครูใหญ่เนี่ยจะเรียกผู้ปกครองของทั้งคู่มาคือครูใหญ่คิดว่าสองคนนี้แบบทะเลาะกันเอ้าทำไมเป็นแบบนั้นนะแล้วคราวนี้เบคอนเราก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะคะเนี่ยโอ้โห หน้าก็เปื้อนเลือดและหลังจากนั้นเบคอนก็แบบว่าได้แบบว่าเดินทางกลับบ้านนะและเบคอนก็ได้พูดกับตัวเองว่าฉันเกลียดโรงเรียนฉันเกลียดคนที่ชอบมากลั่นแกล้งฉันต่อมาเนี่ยรู้สึกว่าอะไรเนี่ยเบคอนกลับมาที่บ้านแล้วพ่อของเบคอนเนี่ยก็เอาเงินออกมากองไว้เต็มบ้านเลยนะแล้วก็มีอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่คือ Robux เนี่ยเฮ้ยโหเฮ้ยนี่มัน game card Robux ปะเนี่ยเบคอนถึงกับพูดออกมาว่า oh my god นี่พ่อเงินมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยแถมมี gift card Roblox ด้วยอะโหทุกคนคือแบบเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย oh my god ขอได้ไหมเนี่ยอยากได้ gift card Roblox อะฉากต่อไปนะอุ้ยปรากฏว่าสองพ่อลูกนี้โอ้โห ไม่ได้เป็นเบคอนอีกต่อไปแล้วนี่กลายเป็นตัว epic เลยนะคะเนี่ย oh my god อันนี้คือตัวลูกนะส่วนนี้คือตัวพ่อนะเหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยใช้เงินในการแบบว่ามาซื้อ item นะทุกคนแล้วก็ซื้อ item แพงๆมาใส่ทำให้เบคอนไม่เป็นเบคอนอีกต่อไปวันต่อไปในโรงเรียนโอ้โหเพิ่งจะมาแปลภาษาไทยฉากต่อมาเลยฮะ และเบคอนก็ได้กลับมาที่โรงเรียนในชุดเทพเลยนะคะเนี่ยแต่ปรากฏว่าอาดีน่านะคะคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยบอกชอบเบคอนฉันชอบเธอเดี๋ยวพอเบคอนแบบว่าแต่ง item เทพๆนี่คืออาดีน่าคือชอบเลยเหรอและเบคอนก็บอกว่าตอนนี้ฉันไม่ใช่เบคอนตัว noob อีกต่อไปแล้วแล้วเธอก็จะมาแกล้งฉันแบบเมื่อวานไม่ได้แล้ว oh my god ในขณะที่อาดีน่าเนี่ยบอกชอบเบคอนใช่ไหมแต่เบคอนก็บอกว่าไม่ฉันไม่ชอบเธอ bye ทำให้อาดีน่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลย oh my god อะไรเนี่ย <laughs> หน้า bug อีกแล้วนะคะอ่ะฉากต่อมาเฮ้ยอะไรอะและ story นี้ก็ได้ให้ข้อคิดว่าจงทำดีกับผู้คนเสมอ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็ตาม เหมือนกับว่าเราเนี่ยก็อย่าไปดูถูกคนนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีชีวิตแล้วก็จิตใจเหมือนกันเนี่ยเราไม่ควรไปกลั่นแกล้งใครตอนนี้เราก็ได้เล่าเรื่องราวจบลงไปแล้วอะไรเนี่ยนักข่าวอะไรคืออะไรกดได้ไหมเฮ้ยกายล่างอะอะไรอะเอ้าเดี๋ยวนะแล้วเราก็ warp มาที่นี่เลยอ้าวรู้สึกว่ามันก็จะมีเหมือนตัวละครนะที่เป็นตัวละครในเรื่องราวเมื่อกี้นี้แหละนี่มาทุกตัวละครเลยแล้วตรงนี้คืออะไรมาดูซิเอ้ยอะไรอะมีอะไรให้เรากระโดดด้วยอะเอาอ๋อจะบอกว่าเราก็ไม่ต้องเสียเวลามากระโดดก็ได้ป้านี่ไงมันมีพรมให้เราขี่นี่เราก็ขี่พรมขึ้นไปดิโอ้โหจะเสียเวลามากระโดดทำไมเนี่ยมันคืออะไรไหนดูซิฟึบอุตส่าห์เสียเวลามากระโดดอ๋อเป็นปืนหยิบได้นะอ๋อเป็นปืนนะทุกคนนะจะบอกว่าโอ้โหยิงได้จริงด้วยเป็นไงโอ้โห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 พอก่อนพอก่อนอ่ะยังไม่หมดเท่านั้นรู้สึกว่ามันมีเหมือนกับว่าเป็นบันไดนะสำหรับผู้ชนะคืออะไรอ่ะวู้ไหนดูซิอะไรเนี่ยบันไดไปสวรรค์หรือเปล่าแต่ว่าเรายังไม่ตุยนะไหนลองเดินไปซิมันคืออะไรมันบอกว่าให้เราจ้ำนะคะหรือว่ากระโดดรู้สึกว่าด้านล่างมีอีกนะคะเนี่ยว้าวเอาแหละสรุปเลยละกันนะคะว่าในแบบนี้ก็เป็นแบบ sad story ของแท้เลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่พี่นิวเนี่ยได้ลองมาแบบว่าฟังเรื่องราวในแบบนี้เนี่ยก็เหมือนจะร้องไห้อยู่นะเพราะว่าสงสารเบคอนมากก็อย่างที่บอกนะคะว่าอย่าไปแกล้งใครอย่าไปดูถูกใคร ไม่งั้นแล้วก็คุณเนี่ยอาจจะมาเสียใจภายหลังก็ได้นะคะที่ไปทำกับเขาแบบนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บจะบอกว่าของรางวัลเนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอกแค่มีพรมวิเศษอันนี้เราก็พอใจแล้วนะว่าแต่รถมันขับได้จริงปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยมีควันออกมานะมีควันแต่ว่าขับไม่ได้โอเคสรุปรถเสียจ้า